CookieLand Shop เติม ROV เร็ว 100% ใครมองหาร้านเติมเกมดีๆ ร้านเติม RoV ถูกกว่าเติมเองปลอดภัย ไม่มีการโกง เพราะจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย สายเปย์สายเติมผมแนะนำร้านนี้เลย ทางร้านยังรับเติม RoV หรือว่าเกมอื่นอีกเพียบ เติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เติมผ่านทางเพจหรือว่าเติมผ่านทาง Line สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ วันนี้เรามาอยู่ตัวของ Thorne นะครับ ก็ครั้งก่อนเราเล่นเอมิลี่กันไปแล้วเนาะ
แค่จุดเล็กๆ ก็เพียงพอที่จะเปิดโปงทุกสิ่ง
เป็น skin ของ เขาเรียกว่าคอสเพย์แล้วกันนะครับคอสเพย์ของโคนันนะ อันนี้ก็ย้ายมาเล่น Thorne กันบ้างนะครับแต่หน้า draft ไม่รู้นะ
การจะคลี่คลายคดี
เพราะว่า carry มันเปิดก่อนแรกๆอยู่แล้วนะครับ
บางครั้งก็ต้องลงมือเอง
แล้วค่อยมาสอยกันในเกมกันที พลังแฝงวันนี้ก็ โฮเดนเดอร์นะครับ สไลด์หนึ่งทีก็อาจจะสำลักข้าวได้นะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
<laughs> คือมันแรงมากเลยครับ แต่ก็โดนตกกดไปตามระเบียบตัวแม่ง meta จัด
มันไม่ใช่แค่การขโมยธรรมดา แต่มันเหมือนการแสดงที่อยากให้คนเห็น
เป็นตัวที่ อ่อนกว่าตัว meta แต่ว่าคนเล่นเยอะมากนะสำหรับ Thorne ยังคงขึ้นเป็น Flashy Boost นะครับ เวลาที่เขาขึ้นมี cooldown อะไรอย่างเงี้ยจะทำให้ตัวของเขาแรงขึ้นนั่นเอง เผื่อเพื่อนๆมาเล่นใหม่เนี่ยเพราะ Flashy Boost มันก็
หยุดโกหกได้แล้ว
ไม่ได้การซีซีนะ
ที่เกิดเหตุมันสะอาดเกินไป เหมือนถูกจัดฉากไว้
ตัวละครมันได้ใช้นะครับ
เป็นไปตามที่ฉันคาดการไว้
แม่งเอ้ยกูหลบไม่ทัน
แค่จุดเล็กๆ ก็เพียงพอที่จะเปิดโปงทุกสิ่ง
ไม่ซ้ายขวายืนแม่งนิ่งๆเลยยิงแม่งเลย ยืนนิ่งๆอ่ะ สวยครับ สำหรับเบสสีเหลืองก็จะเป็นพวก stun หรือว่า slow นะครับ แล้วก็สีม่วงจะเป็นการยิงเดี่ยวศัตรูที่แรงมากๆ
ทุกคำโกหก ต้องมีคนรับผิดชอบ
ต้องยืนยิงเดี่ยวๆนะครับ แล้วก็สีฟ้าจะเป็นการยิงกระจาย
วิธีการมันสมบูรณ์แบบเกินไป
มีแค่นั้นเลยนะครับ
นี่ไม่ใช่ฝีมือหัวขโมยทั่วไปแน่นอน
มันพูดเยอะจังวะ
หยุดโกหกได้แล้ว
skill นี้มันพูดเยอะจังไง
แค่จุดเล็กๆ ก็เพียงพอที่จะเปิดโปงทุกสิ่ง
เชื่อ skill นี้พูดเยอะจริง
มันไม่ใช่แค่การขโมยธรรมดา แต่มันเหมือนการแสดงที่อยากให้คนเห็น ความจริง
โจมตี
อยู่ตรงหน้าเรานี่เอง
โหแล้วแม่งไม่ซ้ำเลย ภาคไม่ซ้ำกันเลยฮะ ถ้าเป็นตัวของ skin พี่แกก็จะแบบ Here I come อะไรสักอย่างเลย
วิธีการมันสมบูรณ์แบบเกินไป
แล้วก็บ่นนิดหน่อย
นี่ไม่ใช่ฝีมือหัวขโมยทั่วไปแน่นอน
อุ้ยสวยเลยครับ
เฮ้ย
An enemy has been defeated.
<laughs> ตอนนี้ก็ คุมไปก่อนนะครับแต่ว่าเหมือนเราจะมี โรมมิ่งที่แม่นนะครับโรมมิ่งที่แม่น
ทุกคำโกหกต้องมีคนรับผิดชอบ มันไม่ใช่แค่การขโมยธรรมดาแต่มันเหมือนการแสดงที่อยากให้คนเห็น
เล่นกับเพื่อนดีกว่า 4 นาทีครับค่อยยิง ถ้าเป็นตัวละครที่ตีป้อมได้ไวก็ยิงไปเลยครับเป็นแวนนะแต่นี้มันเป็นทอนนะครับไฟดีกว่า นะโอ้มันกล้าเข้ามา เรายิงกลางวงล้อมอะกลางวงล้อมเรา
ฉันพอจะเข้าใจทุกอย่างแล้ว
ป้าบก็ให้ ยัดด้วยครับ
Defeated an enemy.
เฮ้ยอย่างนี้ดีเลย แบบนั้นดีเลยครับไม่ค่อยมีคนมาล้วงเราเท่าไหร่
ที่เกิดเหตุมันสะอาดเกินไปเหมือนถูกจัดฉากไว้
เฮ้ยโอ้โหขอได้ไหมอะ แม่งเอ้ยแต่ผมบอกเลยว่าแพทนี้มันดีตรงที่สมมติว่าถ้าผมเลือกครึ่งหลอดแบบนี้ใช่ไหมเรากลับบ้านแล้วเราใช้สลามจบเลยนะครับเราก็รับเวฟทันซึ่งมันดีมากๆนะครับแผ่นนี้ แต่ก็มันก็ไม่ดีกับฝั่งตรงข้ามที่เอ้ยแม่งกลับมาอีกแล้วอะไรอย่างนี้เนาะ เห็นไหมเข้ามารับเวฟทัน 3 คีปเหมือนเดิมนะครับ
กระสุนทิ้งร่องรอยไว้ คนก็เหมือนกัน
ตาย ช่วยกูด้วย ผมครับ
ทุกคำโกหก
สีเหลืองสโล
ต้องมีคนรับผิดชอบ
ยังมีหน้าไปสโลอีกแก๊กบอกกูดึงชิบหายไวบอดแล้วดิ
Team has destroyed a tower.
กูต้องแลกตัดชีวิตแก๊กไปนะครับ
Been defeated.
จนกว่าโลมอีกโอเค ให้กำลังใจเพื่อนเอานะ ชิแก๊กเล่นสวยมากบอกเลยแบบ save ชีวิต carry จัด
ต้องมีอะไรบางอย่างอยู่ที่นี่
นานเพื่อนได้ป้อมไปนะครับ
ที่ยังไม่มีใครสังเกต
และไม่แตกด้วย แม่เฮ้ยกันกันดีเว้ยทีมนี้ รอมเกิดอย่างเดียวครับเล่นกับแก๊ก เกมนี้ผมเล่นกับแก๊กแล้วเชื่อโรมมิ่งกูเทพขนาดนี้
วิธีการมันสมบูรณ์แบบเกินไป นี่ไม่ใช่ฝีมือหัวขโมยทั่วไปแน่นอน
มาดูกิลเดอร์ในแผ่นนี้ครับ
ความจริงย่อมปรากฏ
rune ใช้เป็น rune เจาะร้อยนะครับมันจะ ulti แรงมากมันจะ ulti แรงนะครับถ้าใส่เป็น rune แบบชี้16อะไรเงี้ยไม่ค่อยแรงนะ
เวงเพื่อน เอาสู้โอ้โหมีคนมาปิดท้าย ครัวแล้วล็อก2แต่ไม่มี damage เลย ยังได้เรื่องการกระทืบของแกร็ก เหมือนกิลเดอร์จะตายนะตรงนี้
ความจริงมันอยู่ตรงหน้าเรานี่เอง
เฮ้ย โอ้โหไม่รอดดีครับโดนลุม3จริงๆการขึ้นไทม์ไลน์ของทอนะถ้าเพื่อนๆ
หยุดโกหกได้แล้ว
เซตตามเม็ดส้มเขานะครับเขาจะเซตเป็นแบบ
กระสุนที่ซ่อนลอยไว้ คนก็เหมือนกัน
ยิบยิบย่อยๆเขาขึ้นไปจอดเล็กมาก่อน
เป็นไปตามที่ฉันคาดฉันพอจะเข้าใจทุกอย่างแล้ว
มันจะมึนๆหน่อยนะครับถ้าคนไม่เคยเล่นทอนมาอาจจะขึ้นเป็นจอดเล็กแล้วขึ้นเป็น Omni Arm พูดง่ายๆอารมณ์เหมือนเล่นหยานเหมือนเล่นหยานนะครับแต่ถ้าไม่เคยเล่นหยานอะฟังผม <laughs> ไปนะการขึ้นของทอน
An ally has been defeated.
มันไม่ใช่แค่การขโมยธรรมดาแต่มันเหมือนการแสดงที่อยากให้คนเห็น
3-4ก็ได้เนี่ย
ทุกคำโกหก
จริงไฟ5 ไฟใหญ่ 3-4ก็ได้นะครับ
ต้องมีคนรับผิดชอบ ฮึบ
Bloodbath. You have defeated an enemy.
เนี่ยแก๊กเลย
Shut down. Your team has destroyed a tower.
เจาะเล็กรองเท้าแฟนที่บูทและตอนนี้เดี๋ยวเราจะเริ่มบิวเป็นออมนิอาร์มก่อนนะครับ
หยุดโกหกได้แล้ว เฮ้ย หยุดโกหกได้แล้ว
คือคนภาคนั้นหนึ่งเนี่ยหนังหมานี่
วิธีการมันสมบูรณ์แบบเกินไป
มันจะมี มีมอะไรสักอย่างนี่แหละเป็นเหมือนมาร์ไรเดอร์
นี่ไม่ใช่ฝีมือหัวขโมยทั่วไปแน่นอน
คุณทาจิบานะอะไรสักอย่างแล้วก็หนังหมา จำได้อยู่จำได้อยู่
จุดอ่อนของนายมันชัดเจนเกินไป
สไลด์ ยังไม่ค่อยของยังไม่ค่อยเต็มนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้ ไม่แรงมากเลยใช้ได้อยู่
เฮ้ย เป็นไปตามที่ฉันคาดการไว้
ยิงจนกว่าจะหาไม่ ยิงจนกว่าจะหาไม่แล้วเราได้เรื่อยๆครับ ขอรวยผมสไลด์ไหลพังหมดอะ ตามธรรมเนียมว่าให้แก๊กเดินนำหน้าไปก่อนถ้าเจอโรมมิ่งดีๆแบบนี้นะครับเราก็แค่
ที่เกิดเหตุมันสะอาดเกินไป ถูกจัดฉากไว้
เดินตามหลังเขา จบเลยนะครับ
ความจริง
เจอโรมมิ่งดีขนาดนี้เดินตามหลังเขาจบนะครับ
ตรงหน้าเรานี่เอง
อาจจะมีแบบ ออกนอกลูกนอกเวบ้างอาจจะมีแหลมบ้าง
เฮ้ย
พอได้ออมิอาร์มปุ๊บแล้วก็บิวเป็นมูรามาสะต่อเลยนะครับ
มันไม่ใช่แค่การขโมยธรรมดา
ปึ๊บ ปั๊บ
แต่มันเหมือนการแสดงที่อยากให้คนเห็น
เดี๋ยวผมจะลองออกเป็นดาบแดงก่อนแล้วกันนะครับหรือว่าบางที เขาอาจจะออกเป็นทารอนก่อนนะเพื่อเอามายิงพวกโอเมก้าแล้วก็ fighter อย่างยีน่านะครับเพราะตัวมันถึก ยิงแม่ง ประมาณรอดเดียวอะ ยิงพวก fighter ถึกๆยิงประมาณรอดเดียวนะครับ อาจจะลองออกเป็นดาบแดงนะครับ อันนี้เราจะเป็นเซตของ เขาเรียกว่าเมส้มนะครับ
อยู่ตรงหน้าเรานี่เอง
เห็นน่าสนใจดีมีคีย์สุดท้ายผมมองเซตนี้แล้วเขากาบแบบ burst ทีเดียวตายเลยคือถ้าติดคีย์
Tower.
ได้เคฟสติชิ้นสุดท้ายมาถ้าติดคีย์ด้วยแล้วก็สไลด์หนึ่งทีนะผมบอกเลยทีเดียวน่าจะร่วงนะครับ
ที่เกิดเหตุมันสะอาดเกินไป เหมือนถูกจัดฉากไว้
กิลเดอร์แผ่นนี้แม่งสาด skill อย่างเดียวเลยไกลๆเนี่ยสาด skill อย่างเดียวใครเล่นแบบยองยองซูมไม่โดนสาดอย่างเดียวเลย
Destroyed a tower.
ไม่ยองยองซูมก็ยอนอ่ะสองตัว ระยะแบบเราไกลจัด
เฮ้ย
เจอไฮเตะน่าจะไม่ค่อยคุ้มแม่งไขแบบไวจัด
Ally has been defeated.
เฮ้ยวันนี้เราไว้อยู่เราไว้อยู่ เก็บปติไว้ burst ดีกว่านะครับตอนนี้เอาไว้ขึ้นบ้าน มีโอเมก้าไม่ขึ้นบ้านยากจัดแต่ว่าโอเมก้าเหมือนจะแหลมนะฮะ มาตามนาคอสเอง
ต้องมีอะไรบางอย่างอยู่ที่นี่ ที่ยังไม่มีใครสังเกต
ล่วงมาแล้วตอนนี้
Enemy has been defeated.
อยากลองสไลด์ดูอะตอนนี้เราเท่าไหร่แล้ววะ ผมได้ดึงได้เลยอะ มันประมาณหลอดหนึ่งเพื่อนๆ ประมาณหลอดหนึ่ง ยิง fighter นะ
การจะคลี่คลายคดี บางครั้งก็ต้องลงมือเอง
ต้องยิงตัววางอะ น่าจะเห็นผลชัดกว่า
แค่จุดเล็กๆก็เพียงพอที่จะเปิดโปงทุกสิ่ง
รอดูแก๊กอย่างเดียวอะ
เฮ้ย
โอเคจับ fighter แล้วก็ยิงนะครับ
เฮ้ย
เดี๋ยวเราสไลด์ข้ามขื่อแล้วก็ยิง
เฮ้ย เฮ้ย
โอเค สวยๆอยู่แล้วตรงนี้
คดีนี้จบแค่นี้ละ
เอาลงไปคล้ายไวเลสเลยถ้าเราโดนแบบนี้ก็สไลด์ข้ามขื่อแล้วก็ยิงม้วนข้ามขื่อแล้วก็ยิง เว้ยยิงตัวหลังแล้วเขาเจ็บอ่ะสองนัดล่วงครับ
Been defeated.
เอ้าไม่ล่วงว่ะนาคอส
Dominating.
หลักฐานมันฟ้อง
ถามว่าตอนนี้เจ็บ
จะให้ปล่อยไปเฉยๆคงไม่ได้
แบบเจ็บหนักไหมผมก็ตอบเลยว่ายังนะครับอาจจะยัง
เป็นไปตามที่ฉันคาดการไว้
น่าจะมี3นัดอะ3นัดผมให้เต็มที่เลยนะตอนนี้3นัดนะครับ เพราะตอนแรกมันยังไม่ติด passive ของดาบแดงด้วย อะไรอย่างเงี้ยผมว่าให้3นัด
กระสุนทิ้งร่องรอยไว้ คนก็เหมือนกัน
คือบ้านครับ ยิงธรรมดา
หยุดโกหกได้แล้ว
มาไฟใหญ่ก็ใช้3สีแบบนี้ได้นะครับ แม่งเลย แม่นกับกูนี่แม่
เฮ้ย วิธีการมันสมบูรณ์แบบเกินไป นี่ไม่ใช่ฝีมือหัวขโมยทั่วไปแน่นอน
ให้เพื่อนไปเลยครับ Main offlane รู้มือคือตอนที่ผมเล่น offlane ก็เล่นมูลานอะไรอย่างเงี้ยผมก็อยากได้ buff ฟ้าเว้ยแล้วมันก็จะแบบ
กระสุนทิ้งร่องรอยไว้ คนไม่เหมือนกัน
สับอะ สับแบบไม่ค่อยได้กลับอะ
คดีนี้
แต่ตึกยีน่าเดียวผมก็ยิงยีน่าเดียวช่างแม่ง
จบแค่นี้ละ
โอ้ย ไม่ทันนะ แต่ขึ้นหน้ามากก็ไม่ได้นะ เดี๋ยวโดนดาซี่เกี่ยว
เป็นไปตามที่ฉันคาดการไว้
นี่สไลด์ดูดีดิครึ่งหลอดอะสไลด์เดียวครึ่งหลอด
คุณพอจะเข้าใจทุกอย่างแล้ว
ต้อง flicker เอาไว้ก็ รู้จัก flick ตามไหมไม่ถึงว่ะ ตายแล้ว ดอกนี้ กับตรงบ้านนี่สไลด์ครึ่งหลอดแล้วนะครับ
ฐานมันฟ้อง จะให้ปล่อยไปเฉยๆคงไม่ได้
ผมว่าถ้าของตันมีโอกาสสองนัดร่วง เซตนี้2นัดร่วงเลย
อ่อนของนายมันชัดเจนเกินไป
จริงผมดูจากทรงแล้ว2นัดยังไงก็ร่วง ติดคีย์ดอกครั้งที่2อะยังไงก็ร่วงนะครับ
เฮ้ย
ยีน่าเพื่อนช่วยกูด้วย โอ้โหรองเท้าก็ทีซีว่ะ ต้องเข้าแล้วปะวะ ไม่มีเล่นแล้วนะเพื่อน
ถอยก่อน
หมดแล้วว่ะไปเถอะ
ต้องมีอะไรบางอย่างอยู่ที่นี่ ที่ยังไม่มีใครสังเกต
โอ้ย โอ้ยป้อมโอ้โหเชี่ยไม่น่าหิวป้อมเลยว่ะ
ฉันเหลือน้อย
ควบคุมพื้นที่เกิดเหตุเรียบร้อย
super creep ถูกส่งออก
ถึงเวลาตรวจสอบผู้ต้องสงสัย
คูดาว 40
Dark Slayer
เซตนี้คูดาว40เลยฮะ
เฮ้ย
ไม่ได้นานนะก็ลืมหลงลืมบ้างนะ
Dark Slayer ยังไม่เกิด
มันมีเสียง skin ของแบบ default bug อยู่แล้ว alright ว่าเสียงอะไรแม่งดังชิบหายเลย
เป็นไปตามที่ฉันคาดการไว้ความจริงย่อมปรากฏ
ความจริงยอมปรากฏก็ยิงไปดีครึ่ง คืออย่างนั้นนะครึ่งหลอดนะครับดอกแรกอะยังไงก็ครึ่งหลอดถ้าตัวบางนะ ผมว่าติดขี้ไงก็2นัดร่วงนะครับ โอ้3อ่ะ ต้องมีพลังแฝง ดอกเดียว โอ้ดอกดีทูเฟิร์มอะไรไม่เกินเมนูลูกได้คำได้ ตั้งแต่ยาวมาแย่ดูแย่ดูมาแล้วว่า
คดีนี้
ของสุดท้าย
จบแค่นี้ละ
ผมเพิ่งได้ของตัน โอ้โหไอเชี่ยกูติดคีนะแน่ มองไม่ทันนะครับ แต่ติดคีอยู่แต่มันแรงนะ ผมว่ามันสองดอกล่วงได้2ดอกล่วงได้นะครับเซตนี้ เชี่ยกูโดนดาซี่ฉี่ตาย ผมบันทึกอะไรวะนะ
เหมือนถูกจัดฉากไว้ จ้ะ
ตามนี้ครับตามนี้ก็มาลอง test ที่แบบไม่ออกทารอนนะครับมันจะแรงแค่กับตัวบางๆเท่านั้น
Enemy has been defeated.
ฉันพอจะเข้าใจทุกอย่างแล้ว
โอ้โหพยายามล้างกันสองคนแล้วนี่สไลด์หน้าพังหมดอะ
Dominating.
ถึกไม่ค่อยหวือหวานะ เนี่ยยิงโอเมก้าผมไม่ค่อยหวือหวาเท่าไหร่ ยิงตัวบางๆอะ ล่วงอยู่นะครับ สามสีไปเลย เผื่อไว้แต่จริง2ตัวก็ออกแบบ ม่วง2เหลือง1ก็ได้นะ
จุดอ่อนของนาย
Enemy has been defeated.
เฮ้ยเดี๋ยว
You have defeated an enemy.
แปลกๆมันกดดิมปะวะ
Victory!
จะยิงไม่เข้าเลยเหมือนไม่กดดิมเหมือนสับของ โอเคครับประมาณนี้สำหรับทอนเซตผมว่าอันนี้ก็จะเป็นเซตแบบ
ตามหามัน
เม็ดส้มนะครับเอาไว้ยิงกับตัวบางๆเท่านั้นถ้าไม่ออกทารอนนะมันก็จะยิงแบบพวกโอเมก้า หรือตัว fighter ยากหน่อยในเกมนี้ที่ผมสังเกตนะครับมันค่อนข้างที่จะปวดหัวอยู่แต่ถ้าตัวบางผมการันตีได้เลย2นัดนะครับจากที่การยิงดาร์ซี่แล้วติดคีมีอยู่ดอกนึงอ่ะ
กระสุนอาจหยุดคำโกหกได้
ครึ่งหลอดนะครับและอีกดอกนึงก็ติด passive ดาบแดงก็ตายประมาณนี้ครับถ้าใครชอบที่ฝากกดไลค์กันด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ